เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกนี้คนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
โรงเรียนบ้านคลองครก กิ่งอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะ ซึ่งมีปัญหาคล้ายๆกับโรงเรียนอื่นๆในชนบท ก็คือขาดครู สาเหตุที่ขาดครู ก็เพราะว่าโรงเรียนนี้ชาวบ้านตั้งขึ้นเองในพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งถือเป็นการบุกรุก การตั้งพื้นที่ทำกิน สร้างบ้านเรือน หรือสร้างโรงเรียน ในเขตพื้นที่ป่าสงวนนั้น กฎหมายไม่รับรองค่ะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และเป็นความจริงในสังคมของเรา นี่เดี๋ยวก่อนที่เราคุยกันถึงอะไรถึงเรื่องครู
ครับ
โรงเรียนนี่มีครูกี่คน
สอง
ครับสองคนครูอะไรกับครูอะไรคะสองกมล
ครับ ครูต่อยครูกมล
แล้วครูคนอื่นๆล่ะ
ตอนนั้นมี ตอน
เหรอ แล้วโรงเรียนเรานี่มีหกชั้นใช่ไหมคะ
ครับ
เออมีหกชั้น แล้วครูคนอื่นๆเขาก็ย้ายกันไปหมดแล้ว
เขาจบมสามมหกครับแล้วกรนั้นให้มาช่วยสอนไม่มีครู
แล้วพวกเรากันเองมีครูแค่สองคนมีตั้งหกชั้นนี่นะ
ครับ
มีไหมที่รุ่นพี่ต้องสอนรุ่นน้องอ่ะ
มีครับ รุ่นป
ส่วนมากชั้นอะไรที่เขาสอน
ปหก
กลุ่มบ้านบ่อโบกปูนมีอยู่ด้วยกันห้าหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวนทำไร่บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ทำได้ไม่กี่ปีครับ
พอช่วยงานบ้านเสร็จเด็กๆก็แต่งตัวไปโรงเรียน
ปีที่แล้ว
บริเวณที่ตั้งหมู่บ้านและโรงเรียนเคยเป็นป่าสมบูรณ์
โรงอาหารก็เพิ่งทำเสร็จ
มีการให้สัมปทานบริษัททำไม้ตัดไม้หลายรอบ ชาวบ้านอพยพตามเข้ามาหักร้างถางพงในพื้นที่เสื่อมโทรมจนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่ ตอนนี้บ้านบ่อโบกปูนตำบลพวากิ่งอำเภอแก่งหางแมวมีทั้งหมดสองร้อยกว่าครอบครัวเด็กนักเรียนป หนึ่ง ถึงป หก หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน
ห้าสิบ
รวมทั้งหนึ่งชาลีและเพื่อนๆ
อาคารใหม่ ทำได้ไม่กี่ปีเองครับ
ทำเมื่อไหร่นะ
ปีที่แล้ว โรงอาหารก็เพิ่งทำเสร็จเองครับ
ไปเรารีบไปดูคุณตา จากการที่ชาวบ้านที่นี่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจึงไม่มีเอกสารสิทธิ์นสสาม มีเพียงใบอนุญาตให้ทำกินในพื้นที่ห้ามการซื้อขายที่ดิน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนจึงไม่ได้รับให้เป็นโรงเรียนราชการ โรงเรียนบ้านคลองครก หลีกเลี่ยงสภาพโรงเรียนเถื่อนด้วยการขอเป็นห้องเรียนพิเศษของโรงเรียนบ้านเนินจำปาซึ่งอยู่ห่างออกไปถึงสิบแปดกิโลเมตร
ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกวัน ด้วยได้ร่วมไม้ รักสมัครคีไทยไม่รักสงบแต่ก็รบไม่ขาดเอกราชจำย้ายไทยคงคีทลาเรือทุกจับยัดพิทะลมประเทศจะไทยทวีไม่ใช่ตโย
โรงเรียนบ้านคลองครกตั้งมาหกปีแล้ว ชาวบ้านและพระช่วยกันสร้างและบริหารงานโดยไม่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ เก็บเงินค่าเล่าเรียนจากผู้ปกครองวันละบาทเป็นค่าจ้างครูผู้สอน เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างตามกำลังเงินของผู้ปกครอง บางปีโชคดี โรงเรียนบ้านเนินจำปา ก็จะแบ่งหนังสือเรียนมาให้ใช้ หกห้องเรียนตอนนี้มีครูสอนอยู่สองคน สิ่งที่เป็นอยู่ขณะนี้คือครูสองคนซึ่งเป็นลูกจ้างชาวบ้านทำงานหนัก ช่วยกันสอน ถ้ามีงานต้องออกนอกหมู่บ้าน ครูคนเดียวที่เหลืออยู่ ก็วิ่งรอกสอนทุกชั้นเรียน ด้วยเงินเดือนเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้น หนึ่งกับเพื่อนๆ อยู่ชั้นประถมปีที่ห้าค่ะ ทำไมโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้มีห้องเรียนกี่ห้องคะ หกห้องครับ หกห้องมีครูสองคน เคยมีครูครบไหมคะ
เคยครับ
แล้วครูหายไปไหนหมดล่ะ บางคนก็ไปไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
รู้ ครูเปิ้ลเขาอยู่บ้าน
อืม
เรียนเขาไปเรียนต่อด้วย คนละพันเลย
แต่ครูจารุณีฉีดยา
ฉีดยา หมายถึงไปเป็นคนฉีดยาหรือว่าโดนฉีดยา
เขาฉีดยาย่างครับ
ยาฆ่าหญ้าเหรอคะ อ๋อ ไปทำสวนอะไรอย่างนั้นละมั้ง อุ้ยใครร้องไห้มา น้องใคร น้องสุพรรษาเหรอ
น้องสุพรรษาครับ
แล้วทำไมถึงมาเรียนห้องเดียวกันล่ะคะ โรงเรียนนี้
เขาติดสุพรรษา
พี่อุ้มน้องมาเรียนด้วยหลายคน เดี๋ยวคุยกันต่อนะคะ อยู่ใต้โต๊ะประจำเลย นั่งใจลอยเลยดู อ๋อ วายแล้วนี่น้องใครคะเนี่ย น้องสุพรรษา
น้องสุพรรษาครับ
แล้วทำไมถึงมาเรียนห้องเดียวกันล่ะคะ
เขาติดสุพรรษา
ติดสุพรรษา มาทุกวันหรือเปล่าคะเนี่ย
ทุกวัน
บางทีก็ไม่มาครับ
บางทีก็ไม่มา แล้วมีเด็กเล็ก ๆ แบบนี้อยู่ในห้องเรียนเราพวกเราเป็นยังไงมั่งล่ะคะ
ไม่รู้ดีครับ
สนุกดีเหรอ เราแกล้งเขาหรือเขาแกล้งเรา
เขาแกล้งเรา
สลับกันแกล้ง สลับกันแกล้ง อ้าวแล้วอย่างที่เรานั่งกันว่างๆแบบนี้เด็กๆทำอะไรกันบ้างล่ะคะ
เล่นครับ
เล่นกันตลอด จริงๆชอบไหมคะ ก็แอนและปรึกษากันเชียว ว่าไงพิชิตว่าพิชิตว่าจริงๆเด็กๆชอบเล่นกันใช่ไหม แล้วอยากเรียนกันหรือเปล่า
อยากครับ ตอนนี้อยากเรียน
ตอนนี้อยากเรียนแล้ว
ถึงเวลาเรียนไม่ค่อยอยากเรียนกันหรอก
ตอนนั้นครูเยอะ ตอนนั้นถึงครูเยอะแล้วขี้เกียจเรียนกัน
อืม ตอนนี้รู้สึกแล้วยังคะว่าต้องการครู
รู้ครับ รู้สึกแล้วครับ
อย่างพิชิตพิชิตว่ามีครูเยอะๆดียังไงล่ะคะ
ดีครับให้ความรู้เต็มที่เลยครับ
อืม แล้วทุกวันนี้เราได้ความรู้เต็มที่ไหม
ไม่เต็มที่ครับ
เหรออยากจะรู้อะไรอีกล่ะครับ
อยากจะรู้เรื่องภาษาไทยครับ
แล้วถ้าเกิดครูน้อยๆนี่ปัญหามันจะเป็นยังไงล่ะคะหนึ่ง
บางห้องมันก็ว่าง
อืม
ดีไม่ดีมาแล้วไม่ได้เรียนสักเลยสักเลย
สักวิชาเลย
มาก็เหมือนมาเล่นเปล่า
อืม ตอนที่สมมุติว่าครูเขาไม่ว่างอย่างเงี้ย เคยมีไหมคะที่รุ่นพี่เขามาสอนรุ่นน้อง
ไม่
ส่วนมากปอะไรล่ะที่เขาสอน
ปหก
ปหกไปสอนพวกไหน
ปหนึ่งปสอง
อืม และอย่างสุพรรษาล่ะ ถ้าเกิดสุพรรษาเนี่ยนะ โตขึ้นอยู่ชั้นปหกแล้วสุพรรษาอยากจะสอนชั้นอะไรคะ
เป็นปหนึ่ง
ชั้นปหนึ่งหนูจะสอนอะไรเขาล่ะ
ร้องเพลง
สอนร้องเพลง
เราทั้งร้ายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เมื่อครูไม่พอ
ลอยกระทง
บางทีเด็กๆก็เหงา
ลอย
รุ่นพี่ปหกมักจะช่วยดูแลน้องปหนึ่งปสอง ครูต่อยก็เบาแรงไปบ้าง
จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชย ยอมหญิง ออกมาอ่านแล้ว ก็
ตื่นตามองฟ้าสดใส วันใหม่ของเราเริ่มต้น พวกเราเด็กๆทุกคน เริ่มต้นจะไปโรงเรียน รอคอยอยู่ด้วยความหวัง รอวันที่เราตั้งใจ รอคนมาจากแดนไกล เติมฝันที่ใฝ่ให้เป็นจริง มือน้อยช่วยถนอมความฝัน เก็บไว้แบ่งปันน้องพี่ เกิดเป็นสายใยที่ดี ผูกร้อยสัมพันธ์งดงาม มือน้อยช่วยถนอมความฝัน เก็บไว้แบ่งปันน้องพี่ เกิดเป็นสายใยที่ดี ผูกร้อยสัมพันธ์งดงาม ตื่นตามองฟ้าสดใส วันใหม่ของเราเริ่มต้น พวกเราเด็กๆทุกคน เริ่มต้นจะไปโรงเรียน รอคอยอยู่ด้วยความหวัง รอวันที่เราตั้งใจ รอคนมาจากแดนไกล เติมฝันที่ใฝ่ให้เป็นจริง
เนี่ยจริงๆปัญหามันอยู่ตรงไหนคะ
ปัญหาจริงๆแล้วแบบที่เงินเดือนนะเงินเดือนบอกว่าเงินเดือนน้อย
อืม
เขาไม่พอใช้กันไม่พอใช้ไม่พอกินเขาก็
อืม
คือได้งานอื่นแล้วเขาก็ลาออกไป
อืมเพราะว่ามันเป็นลักษณะลูกจ้าง
คุณนิพาพรแป้นกระโทกหรือครูต๋อย
งานเป็นลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราว
อยู่ที่นี่มาหลายปี
และอย่างตัวครูต๋อยเองทำไมถึงอยู่ได้นานล่ะคะ
ที่นี่เคยมีครูหลายคน
ถ้าพูดถึง
บ้างก็เป็นลูกศิษย์ของโรงเรียน
ถึงตัวพี่เองนะก็
มาช่วยสอนน้องๆ
ยังไงล่ะ
บางคนก็มาสอนเพื่อรอการสอบบรรจุ
คิดว่า มาทำอะไรเพื่อแบบไงเพื่อประโยชน์ของสังคมอะไรแบบนี้ช่วยเหลือสังคม
อุปสรรคสำคัญคือ ชาวบ้านมีเงินไม่พอจะจ้างครูนั่นเอง
คือคิดว่าทางบ้านอะทางบ้านพี่เองพี่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนะ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้พี่ก็ไม่มีภาระอะไรที่จะต้องรับผิดชอบ
อืม
คืออยากจะจะพูดถึงอุดมการณ์อะไรต่างๆก็คิดว่าในใจตัวเองแล้วมันไม่มีอุดมการณ์เพียงแต่อยากจะมาทำอะไรก็ได้เพื่อให้มันสังคมให้มันดีขึ้นแล้วก็
อืม
คือครั้งแรกก็มา ใจจริงแล้วก็ไม่ได้มาตั้งใจว่าจะมาสอนอะไรแบบว่าแต่มาเห็นสภาพแล้วแบบว่า มันก็เกิดความสงสารเขาขึ้นมานะพี่ก็เลย
อืม
สมัครใจว่าเดี๋ยวช่วยสอนอะไรแบบเนี้ย
เลยอยู่กันได้อีกหลายปีเลย ถึงตอนนี้แล้วมีความพยายามไหมคะว่าจะต้องแก้ไขปัญหาแบบไหนถึงจะ แก้ปัญหาได้จริงๆ
ก็สิ่งที่อยากจะได้ในช่วงนี้นะก็อยากจะได้ครูซึ่งเขาจบจากครูโดยตรงมีความรู้ทางด้านนี้โดยตรง
อืม
และอย่างตัวพี่เองพี่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านครูโดยตรง
อืม
คือไม่มีหลักการสอนอะไรคือมาสอนคือคิดว่าตัวเองแบบว่ามีความรู้ที่แบบมากกว่าเด็กนิดหน่อยแค่นั้นเองพูดกันถึงหลักความจริงแล้วก็
อืม อืม
พอที่จะให้เขาได้ก็มาให้ ถ้าหากว่าคิดว่าช่วงนี้คือ ถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่มีใครเลย
อืม
ก็ มาอยู่
ครูต๋อยคิดว่าการแก้ปัญหาสำคัญคือต้องโอนให้เป็นโรงเรียนรัฐบาลจะได้มีครูราชการแทนครูลูกจ้างชั่วคราว ทุกวันก่อนเลิกเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองครกจังหวัดจันทบุรี จะลงแปลงเกษตรปลูกต้นไม้ผลไม้ หวังพึ่งตนเองในวันข้างหน้า สักครู่นะคะ ในเขตกิ่งอำเภอแก่งหางแมวมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนและมีปัญหาแบบเดียวกับโรงเรียนบ้านคลองครกอีกหลายโรงเรียน บางแห่งก็โอนเข้ากระทรวงศึกษาธิการและหลายแห่งยังมีสภาพเป็นห้องเรียนพิเศษ โดยเอาชื่อนักเรียนฝากไว้ตามโรงเรียนรัฐบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด โรงเรียนบ้านคลองครกเป็นที่โล่ง ครูต้อยกับครูกมลมักจะพาเด็กๆดายหญ้าปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้ยืนต้นผลไม้ หวังเอาร่มเงาและลูกไม้ให้กับโรงเรียนในอนาคต ช่วยกันปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้งอกงามเติบโตขึ้นทีละนิด
ต้นไม้
โต๊ะ
อ้อย
อ้อยอ้อยสอนหนังสือชั้นปสองใช่ไหมคะ
เก้าอี้ อาคารเรียนนั้น ช่วยกันจัดหาได้
เป็นไงบ้างสอนหนังสือวันนี้
แต่สิ่งสุดวิสัยก็คือเด็กๆไม่มีครู
ก็ ลำบาก
<laughs> ลำบากใจไม่รู้จะสอนอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็สอนยากด้วย
อืมเพราะเขาก็ไม่ค่อยจะฟังเราก็พี่น้องกันนะเนาะ แต่ว่า วีระเนี่ยลองสอนหนังสือเด็กๆมาแล้วเนี่ย เวลาเราไปสอนหนังสือแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ ดีครับ
เวลาครูสอนเราครูดุไหมคะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่ดุเนาะ
ครับ
โตขึ้นอยากจะเป็นครูหรือเปล่า
ไม่อยากครับ
ทำไมล่ะคะ
มันนั่นครับ มัน <laughs> บอกไม่ถูกครับ
มันบอกไม่ถูกแล้วชาลีล่ะ
โตขึ้นผมก็เรียน พอโตขึ้นเท่าเขาเขาก็คงจะออกไปทำงานข้างนอกครับ
อ๋อจะออกไปทำงานข้างนอกไม่เป็นครูแล้วมีคนไหนของเราที่อยากจะเป็นครูบ้างล่ะคะ มีไหม
ไม่มีความหวังเลยครับ
ไม่มีความหวังเลยเหรอคะ
แล้วศึกษาผู้ใหญ่นี่ได้เป็นเหรอคะ ไม่
เดี๋ยวผมไปนู่นผมก็กลับมาเดี๋ยวเป็นครู
อ๋อแต่ต้องไปทำงานก่อนอืมตอนนี้พี่ต้องถามวีระมั่ง วีระว่านะ โรงเรียนเราเนี่ยถ้ามีครูเยอะๆคนแล้วเนี่ย มันจะดียังไงล่ะ
มันจะได้นั่นครับมันจะได้ไม่สอนย้ายนู่นย้ายนี่ครับมันจะได้อยู่ห้องเดียวเลยครับ
อืมก็ ก็หมายถึงว่าทุกคนก็ได้เรียนเต็มที่
ครับ
อืม ตอนนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะโรงเรียนเราก็ขาดแคลนหลายๆอย่างแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เรากำลังต้องการคืออะไรบ้างคะ
ครูครับ
ขาดครู
หนังสือด้วยครับ
ขาดหนังสือแล้วขาดอะไรอีกครับ
พวกกีฬาพวกมันพวกฟุตบอลแล้วก็พวกบอลเล่พวกอะไรเนี่ย
พวกบอลเล่
ไม่มีเล่นครับ
อืม
พวกตะกร้อ
ก็ครับ
ตั้งแต่สอนหนังสือมาเนี่ยครูเขาสอนหนังสือวีระมากี่คนแล้วครับ
ก็ทุกคนนะครับ
ประมาณกี่คนที่หนูหนูเคยเรียน
หกคนครับ
ประมาณหกคนเปลี่ยนทุกปีไหมคะ
ครับ ไม่ทุกปีครับ
ก่อนหน้านี้วีระเรียนหนังสือที่ไหน
เรียนที่ ศรีชาไอ้กระเฉดครับโรงโรงเรียนแกงครับ
อืมที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้วทำไมหนูถึงย้ายมาที่นี่ล่ะครับ
ครับ ตาเขาขายที่ครับสวนนะครับก็เลยมาอยู่กับแม่ครับ
มีคนไหนที่อยากเป็นครูบ้าง
ผมครับ
อยากเป็นครูเหรอครับ
ครับ
ทำไมถึงอยากเป็นครูล่ะครับ
เพราะว่าเรามาสอนหนังสือแล้วเขาก็ได้มีความรู้ไปแบบว่าเด็กชนบทนี่เขาก็ไม่ค่อยมีความรู้ครับ
เขาจะได้มีความรู้เนาะ
ครับ
แล้วเท่าที่ลองลองสอนดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหก็ไม่ไม่
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับ
มันเหนื่อยตรงไหนล่ะการเป็นครูเนี่ยค่ะ
แบบว่าเด็กเขา ไม่ยอมสนใจเราครับ
เออ
ถ้าเกิดเด็กชั้นโตๆก็ยังพอได้ครับ
เด็กเล็กก็ดื้อหน่อยเนาะ
ครับ
เขาเข้าใหม่เขาไม่รู้ ไม่รู้ ที่ ที่เขาตั้งกฎโรงเรียนไว้อะครับ
อ๋อก็ต้องเรียนรู้กฎโรงเรียน แล้วเราจะหลอกล่อยังไงให้เด็กเล็ก ๆ สนใจล่ะคะ เวลาเราสอนน่ะ
เราแบบว่าเราทำให้เขาสนุกแล้วเขาก็ดีเองครับ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยจะเชื่อค่ะ แล้วก็ไม่กล้าตีเดี๋ยวเขาไปฟ้องแม่
<laughs> เดี๋ยวเราจะโดนเองเนาะ จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะ เด็กๆอยากจะได้ครูสักกี่คน
หกคนคนค่ะ
หกคนครบห้องเรียน
ต้องการสี่ครับ
ต้องการสี่เป็นอย่างน้อย อืม แต่ถ้าเต็มได้จะดี อืม ทำยังไงเราถึงจะได้ครูมาล่ะคะ
เขาบอกว่าโรงนั้นก็บอกว่าถ้าครูยังไม่มาจะไปประท้วงครับ จะพาเด็กไปประท้วงที่อำเภอ
จริงเหรอ แล้วอย่างอุดรถ้าประท้วงไปไหม
ไปครับ
แล้วหนึ่งล่ะ
ไปครับ
จะไปบอกเขาว่าไงล่ะไปประท้วงเนี่ยไหนลองพูดคุยกับนักประท้วงหน่อยสิ จะไปบอกกับผู้ใหญ่เขาว่ายังไงคะ
บอกให้ส่งครูมาหน่อยครับ
บอกว่า
โรงเรียนไม่มีครูเลยครับ
หมู่บ้านเขาพบว่าง ว่าเด็กเดี๋ยว เดี๋ยวเด็กจะโง่ไม่มีความรู้เดี๋ยวจะโดนโกง
ชาลีจะไปประท้วงเหรอ ถ้าจะถ้าจะไปประท้วงต้องไปทำยังไง ไปประท้วงที่ไหนคะ
พวกแถวกิ่ง
แถวกิ่งอำเภอ จะไปบอกเขาว่ายังไงล่ะอ่ะสมมติถือไมโครโฟน พูดว่ายังไงดีคะ
ว่าเขา
คิดออกไหม
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ความคิดเรื่องการจะประท้วงขอครูจากทางการมาสอนที่โรงเรียนบ้านคลองครกนั้น เด็กๆได้ยินจากการประชุมของหมู่บ้าน เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับครู เด็กๆล้วนรู้หมดละค่ะ ปัญหาการบุกรุกป่าสงวน การขอสิทธิที่ทำกิน การครอบครองที่ดิน ล้วนเป็นเรื่องนอกเหนือความสามารถที่เด็กๆจะเข้าใจ หนึ่ง ชาลี อ้อยและเพื่อนๆ รู้แต่เพียงว่า นอกจากครูต้อยกับครูกมลแล้ว ถ้ามีคุณครูเพิ่มขึ้น โรงเรียนก็คงจะอบอุ่นและมีความหมายมากขึ้น